ในปัจจุบันสังคมที่เร่งรีบทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด เราต้องใช้เวลาในแต่ละวันไปให้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด และเราก็พยายามหาวิธีการที่ทำให้เรา productive หรือทำงานให้ได้มากที่สุด สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพราะเราต่างคนก็ต่างพยายามที่จะทำงานเก็บเงิน เพื่อที่จะทำให้อนาคตตัวเองนั้นสุขสบาย หรือไม่ต้องกลับมากังวลเรื่องภาระการเงิน หรือว่ามีอิสรภาพทางการเงินนั่นเอง และมนุษย์นั้นก็มีความสามารถเพียงพอที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จได้ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานี้จึงมีหลักการหรือว่าวิธีการบริหารจัดการเวลาที่จะทำให้เรานั้นสามารถทำงานได้เยอะขึ้น มีความ productive มากขึ้น ซึ่งเหตุผลที่มีหลักการบริหารจัดการเวลาขึ้นมานั้น เป็นเพราะว่าชีวิตของเรานั้นมีเวลาอยู่อย่างจำกัดครับ โดยเฉลี่ยแล้วเราจะมีระยะเวลาชีวิตของเราอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สัปดาห์ ซึ่งปัญหานี้จะไม่เกิดครับ ถ้าเรามีชีวิตอย่างอมตะ ทำให้เราสามารถอยู่ทดลองวิธีการหลายๆอย่าง ลองทำหลายๆอย่างได้ แต่ทุกวันนี้มนุษย์เรารู้แล้วครับว่าเรามีระยะเวลาอยู่อย่างจำกัด เราจึงมักจะคิดว่าในหนึ่งวันนี้เราจะใช้เวลาไปกับการทำอะไรบ้าง แต่คุณโอลิเวอร์ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่ายิ่งวันนี้ครับ เรายิ่งพยายามทำตัวให้ productive หรือว่าทำงานมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตเราก็เปรียบได้เหมือนกับสายพานครับ ที่วันนี้เมื่อเรามีงานเข้ามา เราเคลียร์งานเสร็จเร็วขึ้น มันก็จะมีของงานชิ้นใหม่ที่โหลดเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นสมมุติถ้าวันนี้เราทำงานในบริษัทที่เราเป็นคนหนึ่งที่สามารถเคลียร์อีเมลได้เร็วที่สุด ตอบอีเมลได้เร็วที่สุด เราก็จะพบว่า งานตอบอีเมลส่วนใหญ่นั้นจะเข้ามาอยู่ที่เรามากขึ้น หรือเราทำงานในแผนกบริการลูกค้า เราสามารถตอบลูกค้าได้เร็วแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้เร็ว เราก็จะพบว่ามีลูกค้าหลายๆคนที่จะมาให้เราช่วยแก้ปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราบรรลุเป้าหมายแล้วในงานแต่ละงานแล้ว มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเวลาเพื่อที่จะมาโหลดงานชิ้นอื่นต่อ แล้วก็บรรลุเป้าหมายแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าเราสามารถจัดการตารางเวลาชีวิตได้ดี และเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราเคลียร์งานเสร็จได้เร็ว เราก็จะมีเวลาไปทำในสิ่งที่เราชอบ แต่คุณโอลิเวอร์บอกว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ วันนี้อยากให้คุณลองถามตัวเองดูก็ได้ครับว่าวันนี้การที่คุณเคลียร์งานเสร็จเร็วขึ้น ผลลัพธ์จากการเคลียร์งานเสร็จเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเรามีเวลาพักผ่อนจริงๆ เรามีเวลาทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิตจริงๆ แต่บางคนจะรู้สึกว่าเมื่อเราเคลียร์งานเสร็จเร็ว เราก็ต้องไปรับงานชิ้นใหม่ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือหาเป้าหมายอะไรในชีวิตต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งคุณโอลิเวอร์บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงที่ว่าชีวิตของเรานั้นมีเวลาอยู่อย่างจำกัด และบางครั้งนั้นเราอาจจะเชื่อว่าการที่เราจะเคลียร์ความยุ่งของเราได้ คือการที่เราจะยัดงานเข้าไปในตารางงานของเราให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะเคลียร์มันให้เสร็จเร็วที่สุด และเราจะได้มีเวลาสำหรับทำในสิ่งที่เราชอบ ผลลัพธ์มันก็อาจจะออกมาได้หลายรูปแบบ อาจจะเป็นคุณทำงานทุกอย่างเสร็จเร็ว หรืออาจจะเป็นที่ว่าคุณรู้สึกว่างานมันเยอะจนเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียด สิ่งนี้เกิดจากความรู้สึกของคุณที่ต่อต้านกับความเป็นจริงที่ว่าวันนี้เรามีเวลาอยู่อย่างจำกัด และให้เราโฟกัสไปสิ่งที่เราทำได้ มากกว่าสิ่งที่เราต้องทำ คุณโอลิเวอร์ก็ยกตัวอย่างการบริหารจัดการเวลาที่เป็นตัวอย่างชิ้นหนึ่งมานะครับ ถ้าใครเคยดูจะเป็นวิดีโอที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเข้ามาในคลาสเรียนและถามนักเรียนว่า วันนี้อาจารย์มีโหลหนึ่งใบ อาจารย์มีหิน มีกรวด แล้วก็มีทราย ทำยังไงเราถึงจะใส่ทั้งหมดนี้เข้าไปในโหลได้ คำตอบก็คือว่าให้เราใส่หินเข้าไปก่อน ตามด้วยกรวด แล้วก็ตามด้วยทราย ที่ต้องใส่หินเข้าไปก่อนเป็นเพราะว่าหินนั้นมีขนาดที่ใหญ่ เปรียบเทียบได้กับงานชิ้นสำคัญในแต่ละวัน ต่อมาก็ตามด้วยกรวด กรวดจะก้อนเล็กลงมากว่าหิน เปรียบเทียบได้กับงานที่สำคัญรองลงมา และสุดท้ายให้เราใส่ทรายเข้าไป ทรายเปรียบเหมือนกับงานที่สำคัญน้อยที่สุด อันนี้คือวิดีโอที่เราอาจจะเคยเห็นตัวอย่างเป็นหลักการของการบริหารจัดการเวลามาแล้ว แต่คุณโอลิเวอร์บอกว่า สิ่งนี้ อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เพราะปัญหาที่แท้จริงแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำงานชิ้นไหนก่อน แต่ปัญหาจริงๆอยู่ที่ว่า หินก้อนใหญ่หรือว่างานที่สำคัญของเรานั้น มันมีมากจนเกินไป และบางครั้งในการตัดสินใจเลือกที่จะทำอะไรบางอย่าง เราอาจจะเกิดความรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เลือกทำทางเลือกอื่นๆที่เราอยากทำเหมือนกัน แต่คุณโอลิเวอร์เองก็มองสิ่งนี้ว่าเป็นความสุขของการพลาดโอกาสครับ มันคือการตระหนักรู้อย่างแท้จริงครับว่าวันนี้ เวลาที่มีจำกัด เราไม่สามารถทำสิ่งที่ใช้เวลามากมายให้เสร็จภายในเวลาที่จำกัดได้ และนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆ คุณโอลิเวอร์ให้หลักการเลือกไว้ทั้งหมดสามข้อ ข้อที่หนึ่ง เมื่อเป็นเรื่องของเวลาให้เราจ่ายให้กับตัวเองก่อน สิ่งนี้เปรียบเทียบได้กับเหมือนเรื่องของการออมเงินครับ ถ้าวันนี้เราได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่ง ถ้าเรานำเงินก้อนนี้ไปใช้ก่อนที่จะเก็บ มันก็มีโอกาสที่เราจะไม่เหลือเงินเก็บใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่ง เราเก็บก่อนเราค่อยใช้ นั่นหมายความว่าแบบนี้เราจะการันตีแน่นอนว่าเราจะมีเงินเก็บก้อนนั้นแน่ๆ เวลาก็เหมือนกันครับ ถ้าวันนี้เรามีสิ่งที่ต้องทำ เราต้องใช้เวลา ให้เราจัดสรรเวลาให้กับตัวเองก่อนครับ เหตุผลก็คงจะเป็นหลักการเดียวกับการเก็บเงินเลยนะครับ เป็นเพราะว่าถ้าวันนี้ครับ เรามีเวลาหนึ่งวันแล้วเราคิดว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เป็นเวลาของตัวเองให้เราเนี่ยเอาไว้ก่อน ให้เราเคลียร์งานให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยทำสิ่งที่เราอยากทำ แบบนี้เรามักจะพบว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลามาทำในสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆ แต่ผมก็บอกนะครับว่าในชีวิตปัจจุบันของเรานี้ การที่เราต้องทำงานก่อน สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปกติในชีวิตการทำงานครับ แต่วันนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของวันที่เราหยุดพักผ่อนหรือนอกเวลาทำงานก็ได้ ให้เราเลือกสิ่งที่สำคัญกับเราก่อน และใช้เวลาทำมันก่อนที่จะทำงานชิ้นอื่นๆ ข้อที่สอง ให้เราจำกัดชิ้นงานที่เราจะทำครับ คุณโอลิเวอร์ใช้หลักการเดิมเลยนะครับว่าวันนี้ให้เราตระหนักก่อนว่าเรามีเวลาอยู่อย่างจำกัด เราไม่สามารถจัดการทุกอย่าง เพราะทุกงานต้องใช้เวลาเหมือนกัน ดังนั้นให้ลดจำนวนของงานลง เพื่อที่เราจะได้สามารถโฟกัสทำงานแต่ละชิ้นได้มีคุณภาพมากกว่าการที่เรารู้สึกว่าเรามีงานหลายๆงานรอเราอยู่ข้างหน้า โดยคุณโอลิเวอร์แนะนำนะครับว่าควรจะมีงานโดยประมาณสามชิ้น เมื่อเราทำสามชิ้นนี้เสร็จแล้วเราค่อยพิจารณาการเติมงานส่วนอื่นๆเข้ามาเมื่อเราทำงานสามชิ้นนี้เสร็จ ข้อที่สาม อดกลั้นกับความเย้ายวนของงานที่มีความสำคัญปานกลาง แน่นอนครับว่าในแต่ละวันที่เราทำงานอยู่ มักจะมีเพื่อนร่วมงานสังคมในการทำงานหรืองานชิ้นใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้จากสภาพแวดล้อมในการทำงาน สิ่งนี้ไม่ใช่บอกว่าเราต้องปฏิเสธทุกงานนะครับ แต่ให้เราตระหนักไว้เสมอครับว่าในขณะนี้เรากำลังให้ความสำคัญกับชิ้นงานที่สำคัญอยู่เท่านั้น เหมือนที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกครับว่าวันนี้ให้เราลองเขียนสิ่งที่เราอยากทำทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการ เสร็จแล้วให้เรียงลำดับความสำคัญจากมากไปหาน้อย จากนั้นให้เราเลือกสิ่งที่สำคัญกับเรามากที่สุด ห้า รายการแรก ส่วนอีก ยี่สิบ รายการที่เหลือให้เราตัดทิ้งครับ สิ่งนี้ก็จะเป็น สาม ข้อที่จะช่วยให้เรานั้นตัดสินใจเลือกในการทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของเราจริงๆได้มากขึ้น สุดท้ายนี้ครับ หนังสือเล่มนี้พยายามบอกว่าเวลาของเรานั้นมีอย่างจำกัด อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเน้นมากๆ แล้วก็เรามักจะหาวิธีการที่เราจะใช้เวลาไปกับการทำอะไรบางอย่างให้ได้มากที่สุด จนเราอาจจะรู้สึกยุ่ง รู้สึกเกิดความทุกข์ หรืออาจจะไม่ได้เจอความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรา วันนี้คุณโอลิเวอร์เลยแนะนำวิธีการฝึกที่จะช่วยให้เราตระหนักได้ว่าเวลาของเรานั้นมีจำกัด และช่วยให้เรานั้นผ่อนคลายจากโลกที่ทุกวันนี้หมุนด้วยความเร็ว หรือแม้กระทั่งสังคมในโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ทำให้เราเห็นว่าปัจจุบันนั้นเด็กก็สามารถประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ในวัยก่อน วิธีการฝึกในที่นี้คือการที่เราฝึกให้ตัวเองนั้นอยู่เฉยๆครับ เพราะสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เรายุ่งและพยายามทำอะไรอยู่ตลอดเวลานั้น เป็นเพราะเรานึกถึงภาพในอนาคตครับว่าวันนี้ถ้าเราเหนื่อยในวันนี้เราทำงานมากในวันนี้ อนาคตเราจะสบาย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามักจะผูกติดหรือยึดภาพในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง โดยอาจจะทำให้เราละเลยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา หรือความเป็นปัจจุบันในตอนนี้ไป สิ่งนี้อาจจะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ เพราะในปัจจุบันนั้น เราจะรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรเพื่ออนาคตตลอดเวลา พอถึงอนาคตตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้แล้ว เราก็จะนึกถึงอนาคตต่อไปว่าเราจะต้องมีเป้าหมายอะไรที่ต้องทำต่อไป แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่คุณโอลิเวอร์พยายามจะบอกว่าสุดท้ายแล้ว มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือไม่ ความสุขของเราคือการได้ทำสิ่งเหล่านั้นจริงๆหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเราลองฝึกการอยู่เฉยๆด้วยการ พยายามที่จะต่อต้านกับความรู้สึกที่เราต้องทำอะไรตลอดเวลา คืออย่างผมเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ที่มีการเทรดมาก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งผมเองก็เคยครับ ผมเคยรู้สึกว่าผมต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับตลาดอยู่ตลอดเวลา หรือบางครั้งอาจจะเรียกว่า โฟโม่ ด้วยซ้ำ โฟโม่ คือการที่เรากลัวว่าเราจะพลาดโอกาสอะไรบางอย่างไป ซึ่งผลลัพธ์นะครับ การที่เราพยายามทำอะไรอยู่ตลอดเวลานั้น ก็ไม่ได้ส่งผลดีเสมอไป บางครั้งกลยุทธ์การอยู่เฉยๆ wait and see ก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีในบางจังหวะได้เหมือนกัน สิ่งนี้จะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ให้เราเห็นว่าปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไร และปัจจุบันนี้เรามีความสุขหรือไม่ วิธีการอาจจะเป็นให้เรานั่งเฉยๆครับ แล้วก็ลองจับเวลาดูสักห้านาที แล้วลองไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ แต่ในที่นี้ไม่ว่ากันครับ เป็นวิธีการที่คุณโอลิเวอร์พยายามเสนอว่า สุดท้ายนะครับ เวลาของเรานั้นมีจำกัด วันนี้ความสุขของจริงของเรานั้นคืออะไร คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือภาพในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง วันนี้เรากำลังทำเพื่อตัวเองในอนาคตอยู่ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าวันนี้เราแบ่งเราปรับความคิดที่จะทำให้เรามีความสุขในการใช้เวลาในวันนี้มากขึ้น สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณโอลิเวอร์คาดหวังจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ